สวัสดีครับผมกรชัยนะครับ อยู่ช่องกรชัยสร้างบ้าน เจ โอ วัน Official นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่พนัสนิคมนะครับ มาอยู่ที่หน้างานบ้านเดี่ยวนะครับเดี๋ยว ตอนบ่ายทีมงาน เทปืนเทปูนพื้นสแตมป์กันนะครับ เดี๋ยวไปชมหน้างานกันก่อนนะครับ ไปชมหน้างานกันครับ ว่าทีมงานเตรียมพร้อมไว้หรือยัง นะครับ เตรียมทำประตูรั้วไปแล้ว อ้าวช่างเด็ดไปไหนมา สวัสดีครับ อ๋อนี่ได้แล้ว ในที่เพิ่มไป
อ๋อไอ้กระเบื้องซิงค์ผมนึกว่ากระเบื้องอันนั้น
ฮะ เอากระซิงเดี๋ยวผมเอามาให้ใหม่ ก็เดี๋ยวฝากรื้อหน่อย ทำอันนี้เตรียมเตรียมเท ตอนบ่ายนะครับทีมงานเตรียมวางไวเมดไว้แล้ว โอเคเลยตรงนี้เพิ่มไปแล้ว ไวเมดก็คือตะแกรงลวดนะครับพื้นที่ ของเราใช้ปูนสองสี่ศูนย์เทนะครับ เดี๋ยวมาบ่ายนะช่างเด็ด เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไอเนี่ยหลังคา เมทัลชีต เพราะว่าเขาจะมาส่งวันนี้แหละแต่ แต่ผมว่ามันจะขวางกันไง อยู่ด้านในนะครับด้านในก็ ทำฝ้านะครับทีมงานทำฝ้าฝ้าหลุม ทำฝ้าหลุมแล้ว โอ้เย็นดี ครับมองเห็นลงรถเลยตรงนี้ ทำเคาน์เตอร์ครัว ห้องนอน นะครับติดทุ่งนาเลยนะครับติดทุ่งนาเลยบรรยากาศดีนะครับ ทักทายกันมาได้นะครับ ทักทายกันได้ โอ้เย็นมากเลยครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ของผมเลยนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง หก สอง สอง สี่นะครับกรชัยนะครับยินดีรับสายนะครับ นะครับดูด้านนอกอ่ามีทุ่งนาด้วยเนาะ อ่าโอเคเดี๋ยว ตอนนี้ก็อยู่ช่วงช่วงเที่ยงอยู่ทีมงาน ปูนกำลัง กำลังโหลดนะครับเดี๋ยวโหลดเสร็จก็มานะครับแล้วเราก็จะมาถ่ายทอดการทำสแตมป์ให้ดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักพักนะครับ ครับเริ่มเทแล้วนะครับเทคอนกรีต strength ที่เราใช้เป็น strength สองสี่ศูนย์นะครับ รับน้ำหนักได้เยอะนะครับเป็นพื้นที่ในการจอดรถนะครับ รับน้ำหนักเยอะกันเลยนะครับ เห็นช่างฉีด ฉีดรั้วไม่ให้ปูนติดนะครับ เดี๋ยวจะขัดออกยากนะครับ นี่เทด้านข้างด้วยข้างหน้า อ่าดูตรงนั้นมี slope เลยช่างเด็ด ต่อกันนะเป็น slope ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวทำ slope ให้หน่อยนะ ขึ้นกับอันเก่า ครับสวยไหมครับมี วงกบนะครับทรงกลมสไตล์มินิมอลนะครับเริ่มสวยแล้วครับบ้าน เราก็ใช้ ตัวต่อนะครับราง ตัวต่อรางเพื่อที่จะไปเทด้านข้างนะครับ ด้านในเต็มแล้ว ปาดปูนนะครับโดยช่างเด็ด นะครับช่างใหญ่ นี่เราต้องอ๋อเอามา เอารถมาเท รถเข็นปูนมาเทนะครับเอามาไม่ถึง บ้านเราเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามนอนสองน้ำนะครับสไตล์มินิมอลมูจินะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ผมกรชัยสร้างบ้านนะครับ เจ โอ วัน Official นะครับ หลังจากที่เทปูนเสร็จนะครับช่างก็จะเอาแบบแม่พิมพ์นะครับมาลงเป็นแม่พิมพ์ งาน เป็นแบบนะครับเป็นลายก่อนที่จะเอาแบบแม่พิมพ์ลงก็เราก็จะเอาสี สีมาเคลือบนะครับสีมาเคลือบแล้วก็ ใช้ผงลอกแบบนะครับผงลอกแบบก็เป็นผงอยู่นะครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยครับช่องกรชัยสร้างบ้าน เจ โอ วัน Official ครับสวัสดีครับ